สวัสดีครับ FC ท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ก็มี FC มาจากอ่าระยองนะครับ วันนี้ก็จะได้มาหาลุงพลแต่เช้าเลยนะครับ FC เนาะวันนี้ครับผม ก็ ตอนนี้ก็เตรียมตัวพร้อมกับการเดินทางนะครับ วันนี้ก็ FC ว่าจะ ไปสกลนครนะครับผมเนาะวันนี้แต่ ในกลุ่มยูทูบเบอร์ นะครับที่อยู่บ้านกกอกนะครับผมวันนี้จะได้พากันที่ รวมตัวกันเพื่อไปสกลนครนะ FC เนาะ ก็ดูว่าวันนี้จะไปทำอะไรกันก็ต้องรอ นะครับผม ตอนนี้ลุงพลก็เตรียมตัว ใกล้เวลาแล้วครับผมเนี่ยก็นี่คือ FC นะครับนั่งรอลุงพลอยู่หน้าบ้านนะครับผมเนาะ
ข้าจ่าเอ็มข้าวทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่น้องใส่เด้มาพี่น้องใส่เด้อ ไม่เพราะว่าหนุ่มไม่คิดถึงตา
นี่คือ ตาชาญเนาะ
คิดถึงแอนไหม
แล้วแอนคิดถึงตาบ้างไหม
คิดถึงคุณตามากเลย
เออเช่นกัน
ตาตาตาได้ซองอะไรอ่ะ
อะไรครับ อะไรครับ
ได้ซองอะไรมา
โอ้จดหมายรัก
โอ้ยโอ้เดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้ว
อืม
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วเหรอ
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วเหรอ
พี่นพรองค์ปู่อยู่ตรงข้างบ้านลุงเหรอคะนี่ค่ะองค์ปู่อยู่ตรงนี้ค่ะข้างบ้านลุง
ไม่รู้แล้วไม่เป็นไรรู้แล้วไม่เป็นไร สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนเนาะ
มาแต่สกลมาไกลอย่าง
โอ้ย
นี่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 ไงลุงอยู่นี่
นี่เด้ลุงพลน่ะ นี่กวาดเฮือนอยู่นี่ลุงพลน่ะ
ครับ
ป้าแตนก็อยู่ข้างในน่ะ
อันนี้ก็ FC มาหาลุงพลตั้งแต่เช้าเลยครับผมเนาะ ตาไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไป
จะไปเหรอ
เขาจะไปไหนยังไม่รู้เลยนะเขาจะไปไหน
อ๋อ ครับ อืม อันนี้ก็ FC นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับลุงนะครับผมเนาะ
สี่ถ่ายรูปนะคะ
วันนี้
พี่สำราญสวัสดีค่ะพี่จุฑามาสวัสดีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะอยู่ฝั่งเดียวกันนี้แหละ คุณแอนนะคนให้น้องเฟิร์นดูขอบคุณพี่วันเพ็ญ
อืม
แต่ป้าแตนใจ มาหาลุงนะคะ
ป้าแตนอยู่ในบ้าน
แล้วก็ เอารถออกมาแล้วอ่าซิ่ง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  นี่ ดีใจจังเลยนะน้องแอนคนเก่งขอบคุณค่ะพี่เตือนใจนะคะขอบคุณพี่เตือนใจมากๆ
เอฟซีก็เอา พระให้ลุงพลนะครับผมเนาะ
ซีก็น่าจะมีของมาฝากนะคะพี่แอนนับวันยิ่งสวยขึ้นนะคะคุณขอบคุณพี่น้องพลอยค่ะ
โอ้ มีของดีให้ลุงมีพระด้วยนะคะ
อืมมีพระนะครับผมเนาะ
โอ้ คุณแม่มีพระมาด้วย
ไม่รู้อะไรต้องรอ
เป็นพระ
อืมเป็นพระเนาะ
ใช่เป็นพระ
ครับ
โอ้ เป็นคุณแม่นะคะน่าจะมี เอ่อพระนะคะมา
อืม
ให้ลุงด้วยค่ะ เอส เอ เอ็ม กดแล้วค่ะจากอเมริกาขอบคุณ
โอ้ก็เอฟ ซี ท่านใดก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลอดด้วยนะครับผม อืม ครับ เอฟ ซี นี้ ขอบคุณมากนะครับก็ที่นี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ